กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมไฟเยอร์นักกดโน1เช่นเคยนะฮะและคลิปนี้มาพบกับเกม Mahjong Ways 2 นะครับผม
可以看到你的牌了哦。点吧，我的花都谢了。
ตอนนี้นะครับได้ทุนมา 1,000 นะฮะก็เรามา bet กันที่ 30ละกันเนาะคุณผู้ชมนะฮะก็ bet 30 นะฮะทุน 1,000 เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะแล้วก็
好歹让我吃一个嘛。
auto ไปเลยนะฮะ30ป้าย คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมมา ยังไงเอ่ยวายไหลมาแบบนี้โอ้โหเต็มกระดานอีกแล้ว
五条，
มาเต็มกระดานอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห ยังไม่ทันได้ทำอะไรก็แตกไปแล้ว600กว่าเลยนะแม่สุดยอดมากๆเอาวายคู่แบบนี้โอ้โห
二条，
ไหลต่อไหม ยังไงโอ้โหเต็มหน้ากระดานอีกแล้ว เหมือนเสกได้เลยนะ แม่บทดวงจะดีก็ดีมากเลยนะคะคุณผู้ชม เหมือนเสกได้เลยนะฮะ มาอีก ยังไงเอ่ย วายไหลมาแบบนี้อีกยังไงไหลต่ออีกไหมโอ้โห
东园一点红，
รางวัลก้อนโตไหลติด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 กันเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากๆ
五条，二条，
วายมาอีกยังไงโอ้โหไหลเต็มหน้ากระดานอีกแล้ว มาไหนๆดวงมันดีนะต้องเพิ่มเบ็ดกันหน่อย โอ้โหเต็มหน้ากระดาน คนมันดวงจะดีนะช่วยไม่ได้นะคุณผู้ชมจังหวะนี้หยุดไม่อยู่แล้วจริงๆ
二条，二条，
ยังไงเอ่ย ไป ปึ๊บ
三红，
มีคู่อย่างนี้วายมาแบบนี้เต็มเต็มโอ้โหมาอีกแล้ว
东园一点红，
อักษรจีนมาอีกโอ้โหหงจุ้งมาแตกไปใหญ่เลยคราวนี้คุณผู้ชม โอ้โหแตกไป 1,600 เหลือจะเชื่อกันเลยนะฮะ <coughs> สุดยอดมาก
东园一点红，
ไปต่อกันเลย
二条，
เอาจะมีฟรีเอ้าฟรีเกมมา โอ้โห ฟรีเกมมาได้ถูกจังหวะมากๆเลยนะฮะ เอามาหน่อย มาหน่อย โอ้โห วายเต็มกระดานเลยนะฮะ จังหวะนี้แตกไป 1,400 กันเลยทีเดียว แม่สุดยอดมากๆ ไหลหน่อย โอเค วายมา ไม่มีตัวเชื่อมนะฮะ เสียดาย 2 ครั้ง อีก2 ครั้ง ครั้งสุดท้าย ยังไง ก็ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วนะฮะคุณผู้ชม มา เบ็ดต่อที่100กันเลย ไป โอ้โห วายมาอีก แม่ไม่มีตัวเชื่อมนะฮะ อ้าว วายแบบนี้ เต็มกระดาน เต็มคาราเบล มาอีก ไหลต่อ ยังไง ไหลอีกไหม มาอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม มาอีก โอ้โห มาอีก มีอีก มาอีก จะมีอีกไหม จะมีอีกไหม คุณผู้ชม ดวงบทจะมามันก็มาให้ เอ้า ฟรีเกมเข้าแบบนี้ เบ็ดที่100ซะด้วย โอ้โห นั่งเฉยๆรอรับตังค์กันเลยทีเดียวนะ รอบนี้ เดี๋ยวนะ ไม่เข้าเลยเหรอ โอเค ไม่นึกว่าจะไม่เข้าให้หน่อย มีไหลอีกไหมเรา อีก4 ครั้งนะฮะ 3 ครั้ง มาแล้วยังไงวายมาต่อไหม โอเค ก็ยังได้โอเคนะคะ ยังถือว่าไม่เสียเนาะ มาต่อไหลมา ว้า โอ้โห เต็มหน้ากระดานยังไง มีตัวเชื่อม โอ้โห ครั้งสุดท้ายยังไงเอ่ย เอาละครับคุณผู้ชมก็วันนี้ก็เท่านี้ละกันนะฮะสำหรับ Mahjong Ways2 นะฮะก็โอเคมากๆเลยเนาะทุน 1,000 ได้กำไรมา 10,000 เลยนะฮะภายใน 5 นาทีเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะแล้วใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม